ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกผักปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอการ ทำปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมัก อันนี้ที่ทำก็คือปุ๋ยหมักที่ ไม่พลิกกลับกองนะครับ ก็คือเอา อันนี้เป็นต้นแถวนี้เขาเรียกว่าต้นสังกะเทียมนะครับ ต้นสังกะเทียมมาปูแล้วก็เอาขี้วัว ปูสลับกับ หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งสังกะเทียม สลับกันเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็รดน้ำทุกชั้นนะครับ อันนี้ก็ เอามาจากสูตรของ วิศวกรรม ครับวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ ผลอย่างไรนะครับ ก็ ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้เพิ่งทำได้ประมาณ2วันครับ อันนี้ก็จะเตรียมปุ๋ยไว้ใช้นะครับ ก็ลองทำดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย ที่ผสมแบบ โคโบชินะครับ อันนี้ทำมาได้ประมาณเกือบสัปดาห์เลยครับ อันนี้ก็ทำเตรียมทิ้งไว้เพื่อเวลาเราจะใช้เราจะได้ไม่ต้อง มาเตรียมใหม่นะครับ ก็เตรียมเผื่อๆไว้ นะครับ อันนู้นเป็นดินหมักครับ อันนั้นเป็นดินหมักที่เราพร้อมที่จะลงแปลง ก็เตรียมไว้นะครับ เผื่อ ตอนนี้ก็มีการเพาะกล้าแล้วก็เดี๋ยวจะมีการขยาย แปลงอันนี้สำหรับ ที่จะปลูก ผักสลัดนะครับ แปลงนี้ก็ขยายเพิ่มนะครับ ก็ค่อยๆทำไป นะครับ ก็ทำไปเรียนรู้ไปนะครับ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดู ส่วนอันนี้เป็นต้นพริกที่เคย ลงคลิปไว้นะครับ ก็คือทำสาวนะครับ ก็ถือว่า ยังสามารถเก็บผลผลิตกินได้นะครับ เรื่อยๆนะครับยังไม่เป็นไร ก็ดีครับการทำสาวต้นพริก แล้วก็จริงๆมีต้นโหระพาอีกที่ทำสาวไว้ก็ สามารถเก็บกินได้นานนะครับ ต้นโหระพา ก็มีทำสาวไว้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถ ปลูกได้นานครับโหระพาถ้าเราดูแลดีๆใส่ปุ๋ย นะครับ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นโหระพาที่ปลูกไว้ นะครับ อันนี้จะปลูกรวมไว้กับต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็ ปลูกง่ายนะครับ ต้นหอมก็ ปลูกไม่ต้องดูแลมากนะครับ ก็สามารถ โตได้ง่ายแล้วก็ แตกกอนะครับ อันนี้เอาไป ขยายไปหลายสองแปลงแล้วนะครับ ต้นหอมเนี่ย ตอนแรกปลูกไว้ไม่ถึง20ต้น ก็ พอมันแตกกอแล้วก็ขยาย หอมแบ่งนะครับ ซื้อครั้งเดียวก็สามารถขยายได้เยอะนะครับ หอมแบ่ง นะอันนี้แปลงหนึ่งก็ขยายเหมือนกัน อันนี้ก็เอามาขยายเหมือนกันเนี่ย จากไปถึง20ต้นเนี่ย ขยายมาได้ประมาณนี้เลยนะครับ หอมแบ่งนี่ก็แนะนำให้ปลูกนะครับ ดีครับ สามารถแตกกอแล้วก็ เอามาขยายเพิ่มได้ครับ สำหรับถ้าเราจะปลูกไว้รับประทานเองก็พอครับ เพียงพอ ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ